เฮ้ยเคยเจอกันไง เล่นเลยก็เวลาเล่นกันก่อน
เจออะไรที่อยู่ Was the possible game. My players are tired, big season, long season. But we try to give a positive game. So I think the fact that the result was only 1-0 and the result was open until the end gives some emotion. I think also for the Thai players, it's always a good experience to play against a team like Chelsea, so we are happy.
How is Diego Costa condition now?
His condition is not good, but because we had so many players injured and with surgeries and they couldn't come, Fabregas and Drogba, Ramirez, Oscar, we asked Diego to make an effort and to come and to try to play, which he did for 20-25 minutes. After that, he was feeling again a bit tired, so we had to protect him. But the good thing from him was that he want to come, he respect the fans, and he tried to play. I'm happy with them. So what I tried to do was to play in the first and in the second half some of the more experienced players to give some support to the boys. So in the first half played Petr Cech, Ivanovic, Mikel, Remy. In the second half played Hazard, Diego, John Terry, Azpilicueta, Matic, to give the young boys better conditions to play. So I think also for them it's a fantastic experience to play in front of a big crowd. I think it was a very good experience for them. I didn't buy a lot because the people was chasing me. But I was trying to buy some electronic goods.
Can I please have your autograph?
Sure.
One more question.
เชิญครับคำถามสุดท้ายคำถามสุดท้ายแล้วนะครับ เชิญครับ
How many trophies do you expect to win next season?
We have 5 cups to play for. We play Charity Shield, we play Capital Cup, FA Cup, Premier League and Champions League. And out of 5, in such a competitive country like we have, if you win one, it's good. If you win two, it's phenomenal. So let's try to do something good for us.
Thank you. Thank you.
ก็ต้อง ขอบคุณพวกเรานะที่มาให้กำลังใจ นะครับ ทีม ไทยแลนด์ ออลสตาร์ นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกนะครับ เพราะว่า ก่อนเกมทุกคนก็ถามพี่ก็ว่าจะจัดตัวยังไง จะเล่นยังไง จะเล่นรับอย่างเดียวไหม นะหรือว่าเปิดเกมรุกไปเลยนะครับ จริงๆก็อย่างที่บอกก็อยากจะให้ สนุกนะครับ ก็คือเราต้องการดูว่า นักเตะที่เรามี ชุดบอลโลกนะครับค่อนทีม แล้วก็ ชุดโอลิมปิกนะครับ ซึ่งเราเตรียมไปโอลิมปิกด้วยนะครับ แล้วก็มีนักเตะหน้าใหม่จากไทยลีก ซึ่งเหมือนเอามาดูตัวว่าสามารถที่จะเล่น ในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆ หรือเกมหนักๆอย่างนี้ได้หรือเปล่า นะครับ แต่ก็ถือว่าไม่เลวนะฮะ 1-0 ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจ เพราะว่าบางคนก็ไม่เคยคุ้นเคยกับทีมมากนัก แต่เล่นได้ ดีพอสมควรนะครับ ก็ ชื่นชมเชลซีนะครับ เพราะว่า speed บอลเขาค่อนข้างแม่น ครึ่งแรกเขาใช้นักเตะเยาวชนนักเตะทีมสำรอง นะครับ ก็เดินเกมไหลเลื่อนดีนะครับ แล้วก็ ชุดที่2นี่ก็เป็นชุดตัวหลักของเขา แต่อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความเหนื่อยล้าแล้วก็อากาศร้อน นะครับนะเขาก็ไม่สามารถที่จะ ทำประตูเราได้นะครับ แล้วก็ต้องชื่นชมแผงแนวรับของเราด้วย ก็มีสมาธิในเกม นะครับ โดยทั่วไปแล้วก็เป็นที่น่าพอใจนะครับนะขอบคุณแฟนบอล ชาวไทยทุกคนนะครับ แล้วก็ พี่ๆสื่อมวลชนนะครับ หลังจากนี้นะฮะพรุ่งนี้ก็จะปล่อยบางคนนะครับที่เป็นออลสตาร์ที่ไม่ได้อยู่ในทีมชาติชุดใหญ่ กับสโมสรนะครับ แต่ชุดบอลโลกยังซ้อมต่อพรุ่งนี้นะครับ นะฮะแล้วก็ ให้พวกเราติดตามผลงานทั้งชุดซีเกมด้วย นะครับ แล้วก็ชุดบอลโลกนะครับนะก็ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
มุ้ยประสานกับก๊อฟพอใจขนาดไหน
วันนี้มุ้ยก็เหมือนเป็นแมตช์ฟิตนะครับนะก๊อฟเองก็อยากจะเล่นกับมุ้ยอยู่แล้วก็ไม่เร็วนะครับจะเห็นได้ว่ามุ้ยเนี่ยก็จะเป็นตัวพักบอล นะครับ แล้วก็ก๊อฟจะเป็นตัวกระชากนะก็มีโอกาสกระชากลูกสองลูกนะแต่แน่นอนขาเขายาว นะนักเตะเชลซีก็เชฟเขาแน่นนะเขาเป็นบอลทุกคน นะครับ ทักษะส่วนตัวเห็นไหมการพลิกบอลการส่งบอล speed บอลค่อนข้างเร็วอย่างที่บอกนะครับ นะโดยทั่วไปก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ
โค้ชครับอินโดโดนแบนแล้วพี่มันจะมีผลต่อชุดใหญ่ขนาดไหนครับพี่
อินโดโดนแบนแล้วใช่ไหมครับก็เราก็ได้เล่นน้อยลงนะครับแต่ก็เป้าหมายยังเหมือนเดิมต้องผ่านเข้าไปสู่รอบ 12 ทีมสุดท้ายของเอเชียนะครับฉะนั้นเราก็เหลือแค่เวียดนามนะไชนีสไทเป ไทยแล้วก็อิรักนะครับฉะนั้นก็มีโอกาสนะครับอยากให้พวกเราช่วยให้กำลังใจนะครับเพราะว่า เดี๋ยววันที่ 13เนี่ยเดินทางไปแข่งนะครับแล้ว 16เนี่ยเราแข่งกับไชนีสไทเปเราต้องการ 3 แต้มฉะนั้นตอนนี้ทุกคนยังมีสมาธิเห็นไหมฮะตอนนี้ชุดใหญ่ของเราเนี่ยไม่ได้ไปไหนเลย นะครับเก็บตัวยาวเลยนะครับนะเพื่อความหวังของแฟนบอลชาวไทยนะครับ
แต่ไต้หวันจะไม่เล่นกับอินโดก่อนพี่แล้วนัดที่ 11 เนี้ย ทำให้เขาจะรักษาสภาพความฟิตจะดีกว่าไทยหรือเปล่าครับที่ต้องเจอ
อ๋อไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าทัวร์นาเมนต์อย่างนี้มันยาวนะครับมันมีเวลา Recovery อยู่นะครับมันไม่เหมือนแมตช์ ซีเกมเอเชียนเกมที่วันเว้นวันนะครับเราพักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมันไม่ได้มีผลอะไรนะครับ
แล้วเมื่อกี้มีคนวิ่งไปดูอดิศักดิ์ไกรษรนะก๊อฟเจ็บมากหรือเปล่าครับ
อ๋อโดนศอกนิดหน่อยนะครับ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะครับก็โดนที่กกหูนะครับ
ถามไหมครับ
โอเคนะครับขอบคุณครับ